สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงที่วังปู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลุงช่างก็พา หลานนะคะ หลานบอสนะคะ บอสนะลุงป้าก็พาหลานบอสไปซื้อ นะรถ จักรยานไฟฟ้านะ เพื่อให้น้องมอสได้ ใช้งานนะคะ ได้ ขับไปโรงเรียนนั่นเองนะคะจ้ะนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นของขวัญจาก ปู่ย่าเนาะต้องเรียกปู่ย่าใช่ไหม <laughs> นะเอเรนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องศัพท์พวกนี้เหมือนกันเนาะนะคะไปะ นะ ก็ นะก็มี นะมีเรื่องที่เราจะต้องไปดูอีกนะ FC นะก็คือ อัปเดต ห้อง ครัวป้าไทยบ้าน นะคะ ว่าเขาติดประตูหรือยังเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน นี่ค่ะดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ กำลังออกดอกสวยงามเชียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าบ้านเขาทำเสร็จหรือยัง ว้ายเขาปิดมิดเลยค่ะพี่น้องเขาใช้ไม้ฝาเชอราปิดมิดเลยทำไมดีเนี่ย ทำไมถึงจะเห็นเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้โห ห้องน้ำบ้านเสือพาไปทาสีเกือบเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> ตาอ่อน นะ นี่เอา เดี๋ยวเรามาอัปเดต FC นี่นะคะ ประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอโอ้โห นี่นะโอ้โหนะคะ ไป นะเรามาอัปเดตนะ ป้าดสวยงามมากเลยเนาะ โอ้ตรงนี้ก็เปิดแบบลมเย็นนะถ้าปิดนี่จะร้อนมากอย่าปิด นะไม่ต้องปิดเด้อ นะมันจะร้อน เพราะฉะนั้นแบบนี้เลยลมเย็นๆสบายๆนะ นี่ค่ะ ประตูนะ นี่ เขาเรียกว่า มิดชิดเลยนะจ้ะ สวยงาม ติดไม้ฝาเชื้อราเข้าไปปุ๊บก็สวยงามเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนี่คือด้านข้างเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเขาเรียกว่า กันศาสตร์เนาะกันศาสตร์ ก่อน ได้กลับบ้านแล้ววันนี้ฝนตกครึ้มทั้งวันเลยนะวันนี้ เย็นสบายบรรยากาศน่านอนด้วยวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะเนาะตะอ่อนเนาะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีอะไรต้องต่อเติมอีกไหมเนี่ย แกจะให้ต่อเติมตรงไหนอีกเนี่ย อ่ะไฟเฟิงอะไรก็ติดเรียบร้อยแล้วนี่ FC นี่ เนี่ยปลั๊กไฟก็อยู่ตรงนี้เด้อเจ้าของบ้านก็ยังไม่มาเจ้าของบ้านเข้าไป ลุงช่างให้ไปถ่ายคลิปต่อเพราะว่าเพิ่นไปซื้อ รถไฟฟ้าให้กับน้องบอสนะคะน้องบอสน้องบอสบอสบอส อันนี้ไม่ได้พังนะ FC ไม่ได้พังนะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะดูนะสีห้องน้ำกับ สีข้าวนะไอที่นาข้าวนะก็ใกล้ๆเคียงกันแล้ว นะเดี๋ยวจะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะ มันก็ตกโปรยๆด้วยนะวันนี้บรรยากาศดีมาก ท่อน้ำท่ออะไรแกก็เดินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะมีสายฉีดน้ำออกไปด้วยนะวันนี้ดีใจมากฝนตก อ่ะเนี่ย FC อัปเดต นะ <laughs> ละอ่อนบอกเฮ้ย <laughs> นะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะก็ใช้เวลาเนาะ นะคะแต่ก็ออกมาแล้วก็ รู้สึกว่า ชื่นชมภาคภูมิใจเนาะนะคะจ้ะ นี่นะคะ โอ้เห็นไหมถ้าไม่ต่อนะฝนตกมานะแอดเสือก็จะเปียกนะเนี่ยเห็นไหมแกยอมตัดสินใจที่จะต่อออกมาเนาะ ถ้าไม่ต่อเปียกแน่นอนฝนตกมาเนี่ยนะคะที่ตรงตากผ้าอะไรก็เปียกหมดนะคะอันนี้ดีนะเสือตัดสินใจนะที่จะ ต่อยาวออกมานะทุกคน นี่นะคะตอนนี้ก็ฝนตกนะทุกคนนะอ่ะเนี่ยค่ะอัปเดตนะ FC เนาะอาชีนะลุงช่างโปรยนะฝนโปรยๆเนาะ สาวเจ้ยก็ รอเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ นะคะห้องที่รอคอยนะสาวเจ้ยนะคะสาวเจ้ยบอกว่าขอเกี่ยวข้าวที่บ้านก่อนเด้อนะคะเดี๋ยวก็ ว่างก็จะแวะมานะคะจ้ะ คิดว่าเดี๋ยวที่วังปู่เกี่ยวข้าวนะเจ้ยก็คงจะมาอยู่นะ เพราะว่าบอกว่าอยากจะมาเกี่ยวข้าว อ่ะ ฝนโปรยๆนะเราก็เดิน ตากฝนไปนะทุกคนร่มอยู่ไหนเนาะเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องไปเอาร่มละอ่ะนี่ค่ะเราก็ไปเอาร่มมาแล้วนะคะสีชมพูหวานหวานนะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปอยู่ด้านหน้านะคะเพราะว่า เผื่อ FC มาแวะเวียนมาเราก็จะได้ต้อนรับนะไปมาแล้วนะปุ๊มาแล้วนะคะ
ไปซื้อไก่ แต่ตอนนี้ไปหาอุปกรณ์ก่อน
โอ้อย่าบอกนะว่าตั้มสม โอ้ ลุงป้าพาน้องบอส กับ พ่อแม่ลูกไปซื้อรถไฟฟ้า ให้กับน้องบอส เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะ จ้า หลานชายจะกลับบ้านแล้วนะคะก็มีของเซอร์ไพรส์ อันนี้แวะตลาดเหรอคะ อ๋อพอดีเราก็มาถึงสักพักหนึ่งนี่แหละ นะ พอดีเราก็เดินเข้าบ้านไปต้มมาม่ากินเรียบร้อยแล้ว สดร้อนๆนะคะเมื่อกี้นะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มาเนาะก็ขี่ตามกันมาเนาะแต่ก็แวะตลาดบ้านม่วงนะคะวันนี้มีเมนูอะไรคะเชฟ ส้มตำกับไก่ย่างย่างย่าง นะ ซื้อแบบสำเร็จมากินเนาะเพราะว่าหิวแล้วเนาะ
ส้มตำมาตำเอง
อ๋อตำเองส้มตำตำเองไก่ย่างต้องซื้อเขา
ใช่ค่ะ
เนี่ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะทุกคน นะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ครึ้มทั้งวันเนาะนะคะ ระหว่างที่ลุงช่างพาแวะดูนะคะกำแพงวัดสันติสุขนะคะตอนนั้นก็ฝนโปรยๆเหมือนกันเนาะนะคะก็เป็นวัดที่เราจะไปทำบุญกฐินนะคะ3วัดปีนี้นะคะก็คือวัดสันติสุขด้วยนะคะก็สักครู่นะคะที่ ลุงช่างพาเราไปดูนะคะ ก็มีการก่อสร้างก่อกำแพงขึ้นมาแล้วเนาะวันนี้ดีใจมากเลยนะคะต้นไม้นะคะไม่ต้องรดน้ำเนาะ <laughs> ต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำแล้วเด้อนะคะเพราะว่าฝนโปรยๆมาแล้วนะคะ <laughs> เพราะเมื่อเช้าเราอัดน้ำเยอะไป นะอัดน้ำประมาณ2รอบนะดินก็ยังชุ่มชื้นนะเนี่ยไม่ดินไม่แห้งเพราะว่าถ้าแดดแรงนะดินมันก็จะแห้งนะ ดินจะแห้งอันนี้ดูสิใบนะดูสังเกตดูใบนะเวลาเขาได้น้ำเนี่ยนะคะยิ่งถ้าเขาได้ปุ๋ยมาใส่อู้นะคะจะยิ่งสวยอันนี้แสดงว่าเราเขาเรียกว่าให้น้ำเขาทุกเช้าทุกเช้านะเขาใบเขาก็จะเริ่มสวยงามเนาะ แต่ถ้าน้ำไม่ถึงนี่ก็นะคะใบมันก็จะแห้งๆร่วงโรยรานะเหมือนคนนะไม่ได้ดื่มน้ำ นะคะทุกคน อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะก็ ดีใจน้องบอสนะคะก็ลุงป้านะก็ไปเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ให้กับหลานชายนั่นเองนะคะจ้ะเดี๋ยวเราดูสิว่า เราจะรอดูเซอร์ไพรส์ที่นี่นะคะว่ารถเป็นสีอะไรเนาะนะคะนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า